หัวโขน งานประณีตศิลป์ที่ผสมผสานหลากหลายทักษะของวิชาช่างสิบหมู่ไว้ในงานชิ้นเดียวทำให้การบ่มเพาะช่างทำหัวโขนนั้นมีความยากและต้องใช้เวลาในการฝึกฝนยาวนาน ครูตู่วรวินัย หิรัญมาศนำประสบการณ์ความรู้ที่มีมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจเพื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพ โดยมีปัจจัยสำคัญหลัก 4 ข้อดังนี้ 1. ศึกษารวบรวมองค์ความรู้เชิงช่างหลากหลายแขนง ซึ่งประกอบไปด้วย ช่างแกะ แกะแม่พิมพ์หินสบู่ ช่างปั้น ปั้นต้นแบบหัวโขนด้วยดินเหนียวหรือดินน้ำมัน ช่างหล่อ หล่อปูนปลาสเตอร์เพื่อใช้เป็นโครงหัวหุ่น ช่างปูนนำโครงหัวหุ่นออกมาจากตัวหล่อ ช่างหุ่นนำหุ่นมาติดกับกระดาษสา ช่างรักลงรักก่อนนำทองคำเปลวมาปิด ช่างกลึง กลึงไม้เพื่อใช้เป็นชฎา ช่างประดับเพชรนำอัญมณีมาประดับที่หัวโขน ช่างเขียนวาดลวดลายบนใบหน้าโขน ช่างประดับมุกนำหอยมุกมาฉลุและประกอบเป็นฟันหรือตาให้แก่หัวโขน 2. จัดลำดับหลักสูตรการเรียนอย่างเป็นขั้นตอน 3. ต่อยอดพัฒนาเทคนิคการทำหัวโขนและหาวัสดุทดแทนให้เหมาะสมกับยุคสมัย เช่น การใช้สีโปที่เซ็ตตัวแล้วมาแทนยางรักในขั้นตอนการลงรักปิดทองสำหรับนักเรียนที่แพ้ยางรัก การใช้สีโมโนอะคริลิกแทนสีฝุ่นเพื่อให้สีคงทนและไม่หลุดลอกง่ายตามกาลเวลา การประดับหัวโขนด้วยพลอยกระจกหรือคริสตัลที่หาได้ง่ายแทนการใช้กระจกเกลียบภูมิปัญญาโบราณที่สูญหายไป หรือแม้แต่การใช้ขื่อของหอยมุกเพื่อประดับเป็นเขี้ยวแทนการใช้งาของช้างซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และที่สำคัญคือจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้ให้หวังที่จะถ่ายทอดให้นักศึกษาและเยาวชนที่สนใจได้ร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไปดังนั้นศิลปะการทำหัวโขนจะไม่มีวันหมดสิ้นหากรู้จักรักษาเอกลักษณ์และประยุกต์ให้เหมาะสมกับยุคสมัย
แต่เราต้องเชื่ออย่างว่าศิลปะเหล่านี้มันไม่มีวันหมดสิ้น มันต้องมีตัวตายตัวแทน เหมือนเมื่อครูพออายุมากขึ้น มันก็จะมีคนที่จะมาแทนเรา ที่สำคัญที่สุดก็คือจิตวิญญาณของความเป็นครู ให้เขารู้ให้เขาไปต่อยอด แล้วก็สืบสานตรงนี้ไปดังนั้นเราก็จะต้องพัฒนาแล้วก็ใฝ่หาความรู้เนี่ยใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้สอน